หนาว แม่มาบังพี่บ้าแม่ คนบ้ามาดูคนบ้า เฮ้ยหนาว15 องศาจ้ะ15 องศานะคะ คนบ้ามาดูคนบ้าค่ะมา ครับมันหนาวจน15 องศาแม่ ข้าวปุ้นข้าวต้มเปื่อยพอ ไม่เคยกินเหรอสัน ก็สิเคยกินอยู่ตัวยังกิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเห็นปะ มึงตกกันไหมเป็นงาน บุหรี่เน่า กินก็ยิ้มบ่ได้ได้จ้ะถ้ากินเนี่ยคนบ้านะคะยิ้ม ทั้งกินทั้งยิ้มมันเห็นบ่ได้จ้ะ มันทุเรศเข้าใจปะ สวัสดีค่ะ บ้าใครบ้าง หน้าบูดสั่นสแตกอยู่เสียยิ้มนึงไหนเป็นบ้าบ่ หนาวเด้อ จะมีเงินเดียวมัน เน็ตจะตัดนะคะ ให้โอกาสคนที่เขาอยากด่าใครให้เขาด่าเขาแน่เน็ตมันไม่ดี แม่มันโต๊ะ เขาหนาวห้าง แล้วก็ไปกินหมกอุ่นหมกอุ่นก็ไม่อยู่แต่กินหมกหนาวนะ ยังไรปะ ทั้งกินทั้งยิ้มคนบ้าตัวคนบ้ามาว่าคนบ้าไม่ไหวเนี่ย เดี๋ยวค่อยโทรกลับ ว่าดิ หนาว ฝนตก หน้าสดจ้ะ ไม่ได้หน้าสวยคนมาคอมเมนต์ดอก เบิ่งโปรไฟล์แต่ละคนแล้วกูนึกว่าจะเป็น อยู่เขาเตา ไม่ว่ากูน่ะ ถ้าจะไลฟ์ ก็ควรพูด อ๋อวิดีโอสั้นนั่นเหรอมันเน็ตไม่มีจ้ะ เน็ตมันหลุดจ้ะ ถ้าไม่ทำเป็นวิดีโอนะมันตัดไปเลยอินเทอร์เน็ตนะจ๊ะ ยายแต่คือ ดัดจริตก็ว่าดัดจริต พูดตรงก็ว่าพูดตรง ยาก ยากเหมือนหลับไม่ยันนกไป แล้วอย่ามาบอกกูเปลี่ยนเฟซน่ะมึงอย่าฟ้ากูยากเน็ตอยู่ บุญแตงทั้งหลายน่ะ สภาพหนังหนาคนมาคอมเมนต์คอยน่ะเอ้ยก็บ่ได้งามเกินคอยดอก ไม่เคยกินแล้วสันก็เคยกินแล้วจังกินอยู่เนี่ย มาสวนเกษตรติดแขว นิสัยเพิ่น หาลำเก่าเนาะ มาหาดอกอ้ำไหนบ้าง มา เฟซจะซื้ออย่างกับยังอย่างน้ำไผ่ ที่มันไม่เสียเป็นเพราะอินเทอร์เน็ตกับอันมองเซเกิดไปหลายคนธรรมดา มันปลาจ้าแพ้มา ฝนตกโทรหาจังหวัดหนึ่งพวกเขาจะมึงใหม่ฝนมาตกนี่ฝนตก กินไปยิ้มไป บ้าบอเขาแตก กินไปยิ้มไป แถวก็สมิตได้กินบ่ นะ ยังจะนั่นเบิ่ม อีกอย่างหนึ่งนะเสียงหายไหมคอมเมนต์มาหน่อยเสียงหายจะหยุดเลย มันเป็นภาษาเพลงตัวเดียวกันมั้ง เขาจะกินยิ้มไปเมื่อเจ้าพึงใจเมื่อเจ้าด้ำก็เห็นสวนเกษตรเต็มมันมา อยู่ล่างเปียกเนี่ย ตกลงห้าเหรอ ดูหลายคนจ้ะ ไปอยู่คนเดียวขอป้าพวกเขาคนเดียวเด้อแต่ยาม เขาไปเก็บข้างทาง แต่ผักที่อื่นน่ะซื้ออยู่ ข้างห้างจ้ะ มันขุดเต็มเลย ก็คอยบอกประโดดด้วยคนนะ ป้าเดี๋ยวบอกให้ ขอบคุณค่ะคนที่ให้กำลังใจคนที่ไม่ด่าค่อย ให้เขาดิ้นตายนะคะ ก็มากับกดนี่ก็เปิดสานะก็บ้ามากก็แล้วต้องไม่เจ้าแล้วไม่เจ้าของมึงเองนะ ฝรั่งอยู่บ้านก็พ่อเขา หนาว คุณแม่เข้าป่า ไม่เอาเด็กเข้าป่าด้วยนะเพราะว่า ลำบาก พักเป็นน้ำแข็ง เมื่อตู้เย็นว่าน้ำแข็ง ไปเด็กสองยี่ห้อ เอาฮะ ขอบคุณค่ะ อันแม่ว่าคอยนาแล้วนะโปรไฟล์สั่นแต่เราคนเป็นตาย่านสั่นเออ เขาป้าเนี่ย ก็นั่งอยู่บ้านสวยๆ ผักนี่มันขึ้นทางมันเป็นผักไงมันกระเด็นออกมาจากสวนสินะ ถ้ามันตัดไปตัดไปไม่ได้ยินเสียงบอกนะคะจะลงไลฟ์แล้วค่ะเพราะว่าอะไร เราเรื่องมาริฟ้าเขากัน ไม่เคยกินเหรอไม่เคยสแต็กแบบนั้นเคยสแต็กอยู่ตา แต่ทำไม่ได้กินทุกมือคือบ้านเฮาเนี่ยเพื่อนเอามาฝาก เพื่อนก็ดีดีดอก มันเถา มันเถาคนมาเบิ่งกันละ มันคนเบาเด้ เถาคนมาเบิ่งกันละ กินแล้วไปนั่นเว้นจ้ะ ทำตัวลำบากขอหน้าเขาปลาใหม่ได้จ้ะ นี่ไผเขียนคิ้วท่าปากเขาปลาดอกจ้ะ บ่มีจ้ะ ข้าจะเขียนตอนเช้าตอนบ่ายก็ลบหมดจ้ะเฮ็ดเวียกในป่านั่นมันไม่ไผมาแต่งสวยดอกจ้ะ เสือในสูงในสักด้วยจ้ะเดี๋ยวเสือข้างนอกใส่ตัวเก่าพี่น้องมันไม่จำเป็นต้องแบบ เขาไม่จะป่าดิเขาไม่ได้ไปแบบว่าอยู่ในเมืองอยู่ไปห่างไปอย่างนี้เนี่ยอยู่มาที่เรียงจ้ะ เขาลูกกับปุ่นเปื่อยเพิ่ม ต้ม หาที่12 รายการ ตอบจะมา มันน่าก็มาจากไทยแลนด์นี่คุณไม่ฝาก นี่ก็ไม่อยู่แต่คนมีน้ำใจมาให้นะ คนไทยน้ำกันเหรอ คือไฮแฟร์ พร้อมบ่ อยู่หลายคนอยู่จำอยู่นี่1 2 3 4คน เขาน้ำเล่มแล้วก็อยากเบาอยู่ พักอันนี้ซื้อโยมจะพักอันนี้เก็บมันอยู่ข้างทาง ขอบคุณค่ะ ให้หนาวนะดิ15 องศาไม่เจ้าหนาวแล้วสิ ถ้าฝนตกถ้าเสียงหายบอกนะครับจะลงไลฟ์เลยค่ะอินเทอร์เน็ตไม่เดิน บางคอมเมนต์ก็ไม่ได้อ่านได้ ถ้ายาวเกินกว่าไปเห็นโฮม ป้าคอยหนาวเลยฝ่ากินเลยป่ะ หมูเขานอนอยู่กับมาบอกงานเขานอนเว้นกันอยู่ หนาวมากหนาวอีหลีบ่ได้หนาวเหลี่ยมบ่แม่นฮอร์โมนบ่อีหยังอากาศมันเย็นเนี่ย ขอบคุณค่ะ น้องสาวแปลกๆนั้น สู้ๆไม่จ้าง หนาวมาก เป็นยังไม่กินข้างนอก หมูเขานั่นเว้ย ไปห้องหอมเนาะ กินฟ้าไม่ได้เบาโดนดอกไปบอกแม่ก็ไม่ได้เกรงใจมั่ว ฝนตกต้องพักผ่อนนะ ไปต่อพรุ่งนี้ดูอากาศด้วย โอ้ยหนาว อากาศรู้สึก อากาศแก้ว อย่างก่อน ห้องแห้ง ของเราเป็นแม่น้ำมั้ง ข้องอ่ะ หนาวมาก กินแล้วไปนั่นเบ้ม บ่เดี๋ยวนุ่งใส่บุหรี่หลับเลย หลับให้มันม่วนพักผ่อนนะ ทำเองก็ได้ไม่ต้อง ก็หนาว วันนี้ไม่เผ็ดนะจ๊ะ ไม่ด่าข่อยติวิดีโอสั่นที่วิดีโอสั่นเขาไม่ตั้งใจดอก มันเน็ตบ่มี มันค่อยสแต็กบ่สั่นโอ้ย ผู้บ่าวข่อยนั่นเคยกินดีซ้ำข่อยบ่ หน้าฮ้อนน่ะไม่ไผมาแต่งหน้าเขาป้าหรอกจ้ะ ว่าที่สวยไทยท่าน่ะสวยใส่กันก็บ่ได้ลื่นเขาดอก ผู้ใดไปเฮ็ดเวียกแต่งหน้าเขาเป็นเฮ็ดในเฮ็ดหน้าไปแต่งหน้าเขาถามดู มีใครแต่งหน้าไปทำนาถามด้วย ว่าวิโอมว่านน่ะ กินกันเลย เรื่องเป็นเผยด้วยกันนี่อยากข่อย ตอนนี้ปลา ให้ยังไม่ได้ ข่อยลองมาแล้วว่าหมองนี้ไม่เน็ตข่อยนั่งหมองนี้ ครับประกอบ กินท่านบ่ ต้องขยะจ้ะ นะ อยากยิ้มยุแขว แขวนะพักเต็มแขว ยิ้มไม่ได้ค่ะ แล้ว หนาวแห้ง หนาวอีหลีบ่ได้หนาวเล่นเด้อมื้อยาม บ่ทำท่าพร้อมหนาวอีหลี ปวด ก้นปวดหลังโอ๊ย ปวดไปทุกสิ่งทุกอย่าง ล้างถ้วยข้างนอก ก็ข้างในน่ะมีล้างบ่มี แต่หมู่เขานอน เราต้องไม่รบกวนใครนะ เห็นบ่ มึงฝาผนังไปก่อนนะมึงจำ จะเห็นปะมองเขาสิไปตกปลา หนาวมาก ทุกคนตื่น ฝนตก ข่อยไปนอนกันเด้อหมู่เจ้าไปนอนเว้นก่อน สู้ชีวิต ก็บ่มีแต่ข่อยดอกสู้ขึ้นเขาก็สู้คือกันนะ หนาวมาก เท่านี้ละหมู่เจ้านี่หนาวข่อยดำมาดำก็เบิ่งเอา เพราะแดดนะ บ่ได้ซีเรียสจ้ะ เพราะชอบสีดำอยู่แล้วแต่อย่าเป็นฝ้า อากาศหนาวจะ15 องศา เห็นบ่ครัวไทย ข้างในมีครัวฟินอยู่ อยู่ทงหน้ามันนี่บ่ได้อยู่ป่าอยู่ทงหน้าจ้ะออกมาจากป่ามาอยู่ทงหน้า มันบ่บรรยากาศแบบ ก่อเตาผิงไฟในเหนียนะ นอนดูทีวีเห็นนะกินเบียร์กินไวน์แอลกอฮอล์หรือน้ำชาก็ว่าไป ตอนนี้ข่อยขอตัวไปนอนเป็นก่อนเด้อข่อยหนาวแห้ง หนาวอีหลีบ่ฮ้อนเลยคือมันหนาวอ่ะมันคือจังหน้าหนาวบ้านเฮาคือหนาวกว่าบ้านเฮาอีกบุ นะคะสวัสดีค่ะ